ผลาญ บทที่ยี่สิบเจ็ด เทศกาลนี้ไม่ว่าใครก็ต้องมาเข้าร่วม สามวันจากนี้เหล่าคุณหนูในตระกูลเจียงจะต้องไปลงเรือหลิงหลง ฮูหยินชราจึงกล่าวกำชับเรื่องที่ต้องระมัดระวัง จากนั้นก็โบกมือให้แต่ละคนแยกย้ายกันกลับเรือน ก่อนจะจากไปเซี่ยเหยียนก็ได้เรียกเจียงหรวนเข้ามาคุยด้วย หลวนเอ๋อ ข้าเลือกสาวใช้ให้เจ้าแล้ว อีกสักครู่จะส่งให้ไปรับใช้เจ้าในเรือน บ่าวพวกนี้เจ้าลองดูว่าใช้งานได้ดีหรือไม่ หากว่าไม่พอใจ พวกเราค่อยเปลี่ยนใหม่อีกที เจียงหรวนอมยิ้ม พลางกล่าวขอบคุณ ช่างไม่ผิดไปจากที่นางคาดไว้ เซี่ยเหยียนเห็นว่านางว่าง่าย รอยยิ้มที่สง่างามก็ยิ่งลึกล้ำมากขึ้น ทั้งสองคนต่างก็แสดงอาการเกรงอกเกรงใจกันและกันออกมา ทั้งๆที่เบื้องหลังซ่อนคมมีดไว้ในมือ จากนั้นแต่ละฝ่ายก็แยกย้ายไป รอจนกระทั่งเซี่ยเหยียนกับเจียงสู้สู้เดินจากไปไกลแล้ว โลจูก็กล่าวว่า ฮูหยินสามนี่ก็รีบร้อน เล่นงานเราเหลือเกินนะเจ้าคะ ในสายตาของคนอื่น นางทำทุกอย่างเพื่อข้า ผู้เป็นลูกจะเรียกว่าเล่นงานได้อย่างไร เจียงหลวนไม่ได้ใส่ใจ ขณะกำลังพูดอยู่นั้น คนผู้หนึ่งก็เดินใกล้เข้ามา กิริยาท่าทางราวกับกิ่งหลิวต้องลม ระหว่างที่ยังเดินมาไม่ถึง กลับมีกลิ่นหอมจรุง อวนมาสัมผัสปลายจมูก สตรีตรงหน้าอยู่ในชุดสีเขียวอ่อนแขนสั้น ใส่กระโปรงสีเขียวเข้มเข้ารูป ดูงดงาม ดั่งดอกกล้วยไม้ที่ไหวตามลม ที่แท้ก็เป็นฮูหยินหกหงอิง พอเห็นเจียงรวน หงอิงก็ปลายตามอง ก่อนจะเดินเข้ามาหา พางเอ่ยทัก คุณหนูใหญ่ เจียงรวนส่งรอยยิ้มให้ ท่านแม่หก ยิ่งมองยิ่งงามขึ้นทุกวันนะเจ้าคะ หงอิงหน้าตาแดงก่ำอย่างขัดเขิน คุณหนูใหญ่กำลังล้อข้าเล่นแล้วเจ้าค่ะ คำพูดนี้ทำให้ข้ากระดากไปหมด เจียงหลวนหัวเราะอย่างสนิทสนม คำกล่าวของข้านั้นจริงเสียยิ่งกว่าจริง ดูท่านแม่หกยามนี้ ช่างงดงามนัก มิน่าท่านพ่อถึงได้รักใคร่เอ็นดู นางเอ่ยเยินยอต่อไป ตอนนี้ข้าก็เพิ่งกลับบ้านมาไม่นาน หลายเรื่องในจวนล้วนแล้วแต่ยังแปลกใหม่ โชคดีที่ได้เจอท่านแม่หก รู้สึกเหมือนพบญาติสนิทคนหนึ่ง ภายภาคหน้าต้องขอให้ท่านแม่หกช่วยเหลือดูแลข้าด้วย หากวันหน้าข้าทำผิดไป หรือทำให้ท่านพ่อโกรธ หวังว่าท่านแม่หกจะช่วยแก้ต่างให้ข้าสักเล็กน้อย กล่าวจบ ก็ยิ้มอ่อนหวานให้ฮูหยินหก คำกล่าวนี้ราวกับกำลังจะบอกในบางอย่าง หงอิงพันตะลึงงัน เมื่อมองดวงตาแฝงรอยยิ้มของเจียงหรวน ความคิดในใจก็พลิกผัน สีหน้าแสดงความหวาดระแวงบางอย่างออกมา คุณหนูใหญ่พูดเรื่องใดกัน หากว่าสามารถช่วยคุณหนูใหญ่ได้ ข้า เอ่อ แม่ จะต้องทำอย่างสุดกำลังอยู่แล้ว เจียงหรวนยิ้มน้อยๆ ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ต้องขอบคุณท่านแม่หกแล้ว หากว่ากันตามจริง ในจวนนี้ คนที่ข้าพอจะพึ่งพาได้ ก็คงมีท่านแม่หกเพียงคนเดียว ท่านแม่หก กิริยาเรียบร้อย หน้าตางดงามเช่นนี้ ท่านแม่สามเองก็ยังเทียบไม่ได้ เมื่อได้ยินคำหวานเช่นนั้น จิตใจของหงอิงก็ตะลึงงันไปชั่วขณะ กล่าวขึ้นว่า คุณหนูใหญ่ อย่าได้ล้อเล่นกับข้าเช่นนี้เลยเจ้าค่ะ ฮูหยินสามสูงข้า ดั่งหยกดั่งทอง ข้าฐานะเดิมก็เป็นเพียงบ่าว ช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว สายน้ำยังเปลี่ยนทิศ สามสิบปีลึก อีกสามสิบปีกลับตื้นเขินขึ้นมาได้ เจียงหรวนเอ่ยสำทับ วันข้างหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรยังไม่แน่นอน ท่านแม่หก อย่าได้ดูถูกความสามารถของตัวเอง คนต้อยต่ำบางคนยังสามารถเป็นถึงฮองเฮาได้ คนที่เคยเป็นบ่าว อนาคตจะสูงส่งขึ้น ย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก กล่าวจบ นางก็พาเหลียนเชี่ยว และโล่จูเดินจากไป กลับมาถึงเรือนรวน ก็เป็นไปดั่งที่เซี่ยเหยียนกล่าว สาวใช้ที่ส่งมาใหม่ ได้รออยู่ที่ห้องแล้ว พอเห็นเจียงรวนกลับมา พวกนางก็ยืนเข้าแถวต้อนรับ อย่างเป็นระเบียบ ไปจือกับเหลียนเชี่ยว เป็นสาวใช้ลำดับที่หนึ่ง มีหน้าที่ปรนนิบัติข้างกาย และตามติดนายของตน ในตระกูลเจียง คุณหนูแต่ละคน มักจะมีบ่าวลำดับที่หนึ่ง ไว้คอยรับใช้ใกล้ชิดอยู่สองคน ส่วนสาวใช้อันดับที่สอง มีสี่คน ส่วนลำดับที่สาม มีหกคน คราวนี้เรือนเหยียนหัว ส่งสาวใช้มาให้เจียงรวน ทั้งหมดสี่คน บอกว่าที่เหลือจะให้เจียงรวนเลือกด้วยตัวเอง ในวันข้างหน้า สาวใช้ทั้งสี่นางนี้ ยืนเรียงเป็นแถวเดียวกัน ต่างคนต่างก็เป็นสาวสะพรั่ง หน้าตาจิ้มลิ้ม เจียงหรวนเข้ามาถึง ก็ไม่มองพวกนางแม้แต่น้อย กลับเดินไปอีกด้านหนึ่ง ก่อนจะทรุดนั่งลงบนฟูก แล้วหยิบหนังสือขึ้นเปิดอ่าน เหลียนเชี่ยวกับไปจื่อ ไม่กล่าวสิ่งใด ยืนนิ่งอยู่ข้างกายเจียงหรวน บางครั้งก็รินชาร้อนส่งให้ ทำเหมือนกับว่าสาวใช้ผู้มาใหม่เหล่านั้น ไม่ได้มีตัวตนอยู่ในห้อง เวลาผ่านไปนานกว่าครึ่งชั่วยาม จนมีสาวใช้คนหนึ่งทนไม่ไหว ก้าวเท้าขึ้นมาข้างหน้าพลางส่งเสียงเบาๆว่า พวกบ่าวคารวะคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะ เจียงหรวนค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างแช่มช้าราวกับว่าเกียจคร้านเหลือประมาณหญิงสาวจ้องมองสาวใช้ทีละคนด้วยแววตานิ่งเฉยกระทั่งมาหยุดอยู่ที่บ่าวรับใช้คนหลังสุด นางเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้างดงามดั่งบุปผากลางแสงจันทร์กำลังก้มศีรษะลงด้วยท่าทางอ่อนน้อม เจ้าชื่อ เจียงหลวนยิ้มน้อยๆ บ่าวชื่อซูเซียงเจ้าค่ะสาวใช้ผู้นั้นตอบ ซูเซียงเจียงหลวนถามแล้วก็ก้มหน้าจิบน้ำชา <laughs> ซูเซียงข้าจำได้แม่นเลยทีเดียว เมื่อครั้งก่อนนั้นซูเซียงคือสาวใช้อีกคนหนึ่งที่ติดตามเจียงหลวนเข้าวังนางมักมีท่าทีอ่อนน้อมเชื่อฟังอยู่เสมออีกทั้งกิริยาก็นุ่มนวลเป็นมิตร เดิมทีเจียงหลวนเห็นว่านางพอรู้หนังสืออยู่บ้างจึงให้มาคอยรับใช้อยู่ข้างกาย ทว่าสุดท้ายแล้ว หนึ่งวันก่อนที่เจียงหลวนจะถูกตัดแขนขา เจียงสู้สู้ มาเยี่ยมนางในคุกมืดพร้อมกับใบหน้ายิ้มเหยาะของซูเซียง ที่แท้ นางก็คือสาวใช้ของเจียงสู้สู้นั่นเอง วันนี้ซูเซียงได้วกกลับมาชดใช้เวรกรรมให้กับนางเป็นคนแรกเลยทีเดียว ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันเทศกาลลอยโคมไฟของราชวงศ์ต้าจินซึ่งแต่ละปีจะมีเพียงครั้งเดียวเจียงหรวนถูกไปจื่อกับเหลียนเชี่ยวปลุกให้ตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่สองสาวใช้กำลังวุ่นวายหาเสื้อผ้าเครื่องประดับมาแต่งกายให้คุณหนูเล่าจูรู้สึกเสียดาย ที่ตนเองมิได้ติดตามไปด้วยจึงบ่นพึมพำอย่างไม่สบอารมณ์ วันนี้คุณหนูจะต้องโดดเด่นไร้ผู้ใดเทียบเทียมน่าเสียดายที่บ่าวไร้วาสนาไม่รู้ว่าคุณหนู จะสะกดคนจนเคลิ้มไปสักกี่ราย เหลียนเชี่ยวได้ยินวาจาของนางที่แฝงไปด้วยความหงุดหงิดใจก็ปรามขึ้นว่า พูดจาเหลวไหลให้ข้าสละที่แล้วเจ้าไปแทนดีหรือไม่ให้ข้าอยู่ในจวนแห่งนี้คอยพวกเจ้าแทนดีหรือไม่ แหมพี่เหลียนเชี่ยวก็เล่าจูเบ้ปาก ข้าเองก็อยากทำเพื่อคุณหนูอีกอย่างบ่าวรับใช้ที่มาใหม่พวกนั้นก็มิใช่คนที่จะคบค้าสมาคมด้วยได้แต่ก็ดี วันนี้พวกพี่ไม่อยู่ข้าจะได้สบโอกาสสยบความโอหังของพวกนางลงไปบ้าง เล่าจูใจเย็นหน่อยไปจื่อแซงกล่าวห้ามปราม อย่าทำให้พวกสาวใช้น้อยๆ ที่แสนจะประณีตอ่อนหวานเหล่านั้นต้องหวาดกลัวไปเชียวนะ สวยงามประณีตตรงไหนกัน ดวงตาของโล่จูทอประกายเหยียดหยามออกมา พวกนางใจดำอำมหิต วันนี้ข้าเห็นแม่ซูเซียงนั่นกำลังค้นหาของในห้องของคุณหนูอยู่หลายตลบ ก็เลยลอบมองนาง พวกพี่รู้ไหมว่าข้าเห็นสิ่งใด แม่ซูเซียงนั่นขโมยผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งของคุณหนูไปด้วย เจ้าว่าอย่างไรนะ เหลียนเชี่ยวที่กำลังแปรงผมให้เจียงรวน สั่นสะท้านไปทั้งร่าง ส่งเสียงดังอย่างตกใจ หยุดแปรงผมเจ้านายทันที ทำไมเจ้าไม่ขวางนาง เจียงหลวนชะงักมองเล่าจู ทว่ามิได้รีบร้อนเท่ากับเหลียนเชี่ยว ดวงตาของเจียงหรวนสงบนิ่งกว่ามากนัก เล่าจูค่อยๆแย้มพรายออกมา คุณหนูเคยบอกว่าให้บ่าวคอยตามดูทุกฝีก้าวของพวกสาวใช้นั่นนี่เจ้าคะ บ่าวก็ตามดูอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะซูเซียง ตัวบ่าวเองตั้งแต่เด็กก็เคยได้ติดตามกลุ่มพ่อค้าทาสไปทั่วยุทธภพ เห็นวิธีการของหัวขโมยมานักต่อนักแล้ว ถ้าแม่นั่นแค่เพียงใช้มือเท้าสกรปรกคิดขโมยของธรรมดาก็ยังพอไหว แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือจิตใจชั่วร้ายของนางต่างหากเล่า ผ้าเช็ดหน้าของคุณหนูนับเป็นของใช้ส่วนตัวยิ่ง หากแม้นตกไปอยู่ในมือของบุรุษ ก็อาจทำให้ความผุดผ่องของคุณหนูต้องแปดเปื้อน และอาจเลวร้ายถึงขั้นหมดอนาคต ตอนนั้นคุณหนูก็หลับอยู่ หากว่าบ่าวจะกลับมารายงานก็คงไม่ทันการ ดังนั้นบ่าวก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเอง เจ้าทำอย่างไร เจียงหรวนเอ่ยถาม โล่จูดวงตาฉายแววพึงพอใจ บ่าวอาศัยจังหวะตอนที่ซูเซียงไม่อยู่นำผ้าเช็ดหน้าของคุณหนูที่นางซ่อนไว้ใต้หมอนสับเปลี่ยนเป็นของคุณหนูรองเสียแทน ไปจื่อตะลึงงัน เจ้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร โล่จูเงยหน้าขึ้น หากว่านางคิดจะทำร้ายคุณหนู พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดสิ่งใดให้มากความ ถ้าความคิดของนางใสบริสุทธิ์ก็แล้วไป แต่ถ้านางมีความเคลื่อนไหว คิดทำการใดชั่วร้ายจริง คนรับกรรมจะต้องเป็นคุณหนูรอง นี่เป็นเรื่องของกรรม ใครทำใครก็รับ เจียงหรวนแย้มยิ้ม เจ้าทำได้ดีมาก เล่าจูเป็นสาวใช้ที่เพิ่งพบเจอในครั้งนี้ หากเมื่อก่อนมีสาวใช้ที่ฉลาดเฉลียวเช่นนี้ อยู่ข้างกาย ชีวิตตนคงจะไม่ลำบากนัก แต่ว่าเจ้าไปหาผ้าเช็ดหน้าของคุณหนูรองมาจากไหนกัน ไปจื่อเอ่ยถาม หลายวันก่อน ตอนเดินผ่านสวนดอกไม้ เพื่อนำอาหารมาส่งให้คุณหนู ข้าเห็นคุณหนูรอง ไม่ระวังตัวทำตกไว้ เดิมทีคิดว่ามีเวลาว่างก็จะไปส่งคืน ใครจะคิดว่าได้นำมาใช้ในแผนการ นี่เรียกว่าสวรรค์เข้าข้างเราแล้ว เหลียนเชี่ยวส่งเสียงหัวเราะคิกคักออกมา ไปจื่อเองก็อดไม่ได้เช่นกัน เล่าจูเห็นทั้งสองคนร่าเริงยินดีก็หัวเราะบ้าง ใบหน้าของเจียงรวนพลันมีรอยยิ้มขึ้นมา ขณะที่ในใจกลับครุ่นคิดตระเตรียมแผนการต่อไปอย่างรวดเร็ว เซี่ยเหยียนคิดจะทำให้นางเสื่อมเสียชื่อเสียง แม้แต่วิธีการก็ไม่ต่างไปจากเดิม ถึงแม้เหตุการณ์หลายเรื่อง จะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันไป ตามการกระทำที่ผ่านมาของตน แต่ว่าสิ่งเดียวที่ยังไม่แปรเปลี่ยนไป ก็คือจิตใจเหี้ยมเกรียมของเซี่ยเหยียน แม่สามคิดจะทำให้ชื่อเสียงของนางย่อยยับไปทั้งชีวิต ในเรือนเหยียนหัว เจียงสู้สู้นั่งอยู่หน้าโต๊ะ กำลังดื่มชาบงกชพุทราแดงอย่างระมัดระวัง ด้วยท่าทางเรียบร้อยสง่างาม ใบหน้าอิ่มเอิบ มีรอยยิ้มสดใสบริสุทธิ์ ดุจเทพธิดา กิริยาท่าทางประณีตหมดจด เซี่ยเหยียนมองดูบุตรสาวของตัวเองอย่างพึงพอใจ ดูสิ เจ้าก็โตเป็นสาวแล้ว งดงามน่ารักเหลือประมาณ ไม่รู้ว่างานลอยโคมปีนี้ คุณชายท่านใดจะมีบุญวาสนาได้แต่งกับลูกสาวของข้า เจียงสู้สู้หน้าแดงก่ำ หันไปกล่าวอย่างกระเง้ากระงอด ท่านแม่พูดเหลวไหลแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้าก็เพิ่งจะแรกสาว วันงานก็ได้แต่นั่งอยู่ในเรือหลิงหลง ไม่ได้ไปดูตัวกับใครเขาสักหน่อย พิณเจ็ดสาย ข้าเองก็ฝึกมาได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้น เจ้าบรรเลงได้ไพเราะขนาดนั้น แม่เองยังดีดพิณได้ไม่ไพเราะเทียมเจ้า เซี่ยเหยียนกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ถึงตอนนั้นเจ้าก็แค่ร่ายกระวีที่แม่สอนให้ พวกคุณหนูกระดูกอ่อนบนเรือจะมีใครบังอาจเทียบเจ้าได้ เจียงสู้สู้แย้มยิ้ม ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่แล้วก็พลันขมวดคิ้ว แต่ท่านแม่เจ้าคะ เราลืมพี่ใหญ่ไปหรือเปล่า นางกลับมาครานี้ หน้าตางดงามขึ้นอย่างประหลาด หากยืนอยู่บนเรือลำเดียวกัน จะต้องแย่งสายตาผู้คนไปจากข้าเป็นแน่ แม้ว่าสาวน้อยจะพยายามสะกดอารมณ์เพียงใด แต่แววตาก็สาดประกายริษยาออกมาจางๆ เซี่ยเหยียนเห็นดังนั้นก็พลันส่ายหน้า เจ้าไม่ต้องไปสนใจนาง อย่างไรเสียก็เป็นแค่สตรีไร้น้ำยาคนหนึ่ง บิดาเจ้าปฏิบัติต่อนางเช่นนั้น ในตระกูลเจียงมีหรือที่นางจะเกินหน้าเกินตาเจ้าได้ ลูกแม่ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าคืนนี้นางจะแย่งความโดดเด่นไป แม่ได้เตรียมจัดการทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จัดการเรียบร้อย ลูกสาวทวนคำ พลันหลุดหัวเราะออกมา แล้วกล่าวต่อ ข้ารู้ว่าท่านแม่รักข้า เซี่ยเหยียนดีดหน้าผากบุตรสาวอย่างเอ็นดู ในจวนนี้ หากว่าไม่อาจช่วยเจ้าได้ ข้าก็คงไร้เหตุผลที่จะอยู่ต่อ ถ้าไม่ช่วยเจ้าตอนนี้ เกรงว่าวันข้างหน้าอาจจะมีสิ่งใดไม่คาดคิดเกิดขึ้น เจียงหรวนโดดเด่นจนเกินไป หลายวันมานี้ ข้าเองก็เฝ้าติดตามดูนาง หากว่านางมิใช่คนโง่เขลา ก็ต้องฉลาดล้ำลึก การที่นางสามารถรับมือกับครอบครัวเฉินเจาได้ นับว่าไม่ธรรมดา และต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นแน่ นางมักจะทำให้ใจของข้าไม่สงบ ปล่อยให้นางอยู่ต่อ รังแต่จะเป็นภัย ไม่สู้รีบจัดการเสียแต่เนิ่นๆดีกว่า ท่านแม่คิดจะเอาชีวิตนางหรือเจ้าคะ เจียงสู้สู้ถาม เอาชีวิตนางมาเพื่อสิ่งใด นางเพิ่งกลับสู่เมืองหลวง ข้าจะลงมือทำสิ่งใด ก็ไม่อาจทำได้ถนัดนัก สู้ให้สังคมลงมือแทนเราเสียเองยังจะดีกว่า เจ้าคอยดู หลังงานคืนนี้ผ่านไป นางคงไม่เหลือชื่อเสียงอันดีงาม ให้เชิดหน้าอยู่ในเมืองหลวงได้อีก ท่านแม่ ท่านเล่าแผนการให้ข้าฟังสักหน่อยสิเจ้าคะ เจียงสู้สู้ยืดกายตรง ข้าเองก็หวังที่จะเห็นนางขายหน้า เซี่ยเหยียนมองดูบุตรสาวตัวเองแวบหนึ่งอย่างไม่เห็นด้วย บอกเจ้าก็ได้ แต่ต้องจำไว้ ผ่านพ้นงานฉลองนี้ไปแล้ว นางก็จะกลายเป็นคนที่ทุกคนในเมืองหลวงอยากทุบตีทำร้าย กลายเป็นตัวอัปมงคล เจ้าไม่จำเป็นต้องลงมือ ไปต่อล้อต่อเถียง หรือคุกคีกับนาง วางเฉยเข้าไว้ ไม่เช่นนั้น เจ้าจะพลอยมัวหมองไปด้วย เจียงสู้สู้รับคำอย่างหยิ่งผยอง เซี่ยเหยียนสั่งให้พวกสาวใช้ที่อยู่รอบกายออกไปข้างนอก เหลือเพียงไม่กี่คนที่นางไว้วางใจ แล้วก็เล่าแผนการให้เจียงสู้สู้ฟังโดยละเอียด สีหน้าของสองแม่ลูกเต็มไปด้วยความสุข ต่างหัวเราะคิกคัก ในขณะที่แววตามาดร้ายรุนแรง ความร้ายกาจของสองแม่ลูก ผู้คนภายนอกย่อมไม่มีวันได้เห็น หลังจากผ่านยามบ่ายไปแล้ว ดวงตะวันก็เคลื่อนคล้อยไปทางทิศประจิม ซึ่งก็เป็นเวลาที่เหล่าคุณหนูตระกูลเจียงจะออกเดินทางไปร่วมเทศกาลลอยโคมไฟ รถม้าคอยอยู่ตรงหน้าประตูจวนนานแล้ว เจียงสู้สู้รีบร้อนขึ้นไปเป็นคนแรก นางเอ๋ยเรียกอย่างสดใส ให้เหล่าพี่และน้องสาวขึ้นรถม้าเร็วๆ ทางด้านทหารอารักขาของตระกูลเจียงก็เดินเท้าตามรถม้าของเหล่าคุณหนูไปอย่างมีระเบียบ ระหว่างเดินทางรถม้าเคลื่อนไปบนถนนของเมืองหลวงอย่างช้าๆ เจียงลี่กับเจียงตานซึ่งถือได้ว่าเป็นบุตรสาวอันเกิดจากอนุภรรยาไม่เคยมีโอกาสมาร่วมงานใหญ่โตเช่นนี้มาก่อน วันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เข้าร่วมเทศกาลลอยโคมไฟ เจียงตานหวาดกลัว เอาแต่ก้มหน้าเงียบ ผิดกับเจียงลี่ที่มีสีหน้าแสดงอาการตื่นเต้นอย่างลิงโลด หากว่านางไม่ต้องเกรงใจเจียงหรวนกับเจียงสู้สู้แล้วล่ะก็คงได้เลิกผ้าม่านออกไปดูบรรยากาศด้านนอกนานแล้ว เจียงหรวนกำลังปิดตาทำสมาธิอยู่ หูก็พลันได้ยินเสียงเจียงสู้สู้ดังแทรกเข้ามาว่า พี่ใหญ่มีความสามารถในศิลปะแขนงใดหรือเจ้าคะ ในที่สุดก็ถาม เจียงหรวนยิ้มเหยาะในอก ก่อนจะลืมตาถามออกไปอย่างประหลาดใจว่า ศิลปะหรือ ข้าไม่มีความสามารถใดเลย น้องรองถามเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไรหรือ พี่ใหญ่ไม่จำเป็นต้องถ่อมตัว เจียงสู้สู้แซงทำเป็นปึ่งงอน พี่ใหญ่ไม่รู้หรอกหรือ ว่าเทศกาลลอยโคมไฟบนเรือหลิงหลงของทุกปี คุณหนูแต่ละตระกูลจะต้องแสดงความสามารถทางด้านศาสตร์และศิลป์ เพื่อเป็นการเชิดหน้าชูตาให้แก่วงตระกูล หากว่าการแสดงของคุณหนูคนใดสามารถมีชัยเหนือคุณหนูคนอื่นๆ จนได้รับเสียงปรบมือมากที่สุด ก็จะได้รับโคมไฟพระราชทานเป็นรางวัล เจียงหรวนก้มหน้าลง กล่าวเบาๆ ก็ฟังดูน่าสนใจ แต่ว่าตัวข้าไร้ความสามารถด้านนี้ ได้อย่างไรกัน เจียงสู้สู้ยังคงตื้อต่อไป เดิมทีตอนที่ท่านแม่ใหญ่ยังอยู่ ไม่เคยสอนศาสตร์ใดให้พี่ใหญ่เลยหรือ น้ำเสียงผู้พูด บริสุทธิ์ไร้เดียงสา เหมือนกับสาวน้อยที่กล่าววาจาอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีสิ่งใดแอบแฝง น้องรองกล่าวผิดแล้ว เจียงหรวนอมยิ้ม หรือว่าศิลปะของน้องรอง ทุกอย่างล้วนมาจากการสั่งสอนของแม่สาม นั่นก็คงไม่ใช่อย่างแน่นอน ท่านพ่อย่อมต้องเชิญอาจารย์มาสอนความรู้ต่างๆ ให้กับน้องรอง แต่ข้าอยู่ในหมู่บ้านจึงไร้วาสนาที่จะหาอาจารย์มาสอนได้ เจียงสู้สู้ตะลึงงันไปนานครู่หนึ่ง จึงเอ่ยขึ้นมา แต่ข้าเห็นว่าพี่ใหญ่ฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนี้ ย่อมมิใช่คนที่ไร้ความสามารถ อีกอย่าง เรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับหน้าตาตระกูลเจียงของเรา พี่ใหญ่ลองคิดดูเถิดว่ามีศิลปะใดที่ท่านพอจะมีความสามารถอยู่บ้าง อย่างน้อย แสดงให้พอผ่านๆไปก็ได้เจ้าค่ะ เช่นนั้นในความเห็นของน้องรอง เจ้าว่าข้าทำสิ่งใดได้บ้างเล่า เจียงหรวนย้อนถาม เจียงสู้สู้จึงกล่าวอย่างเจ้าเล่ห์ เรื่องกวี เดินหมาก หรือวาดภาพ หาใช่สิ่งที่จะเรียนรู้กันได้เพียงวันสองวัน อีกทั้งพี่ใหญ่ก็ยังไม่เคยเรียนดีดพิณ เช่นนั้น เต้นระบำเป็นอย่างไรเจ้าคะ ในหมู่บ้านก็น่าจะมีการร้องรำกันอยู่เนืองๆ พี่ก็ลองนึก แล้วเลียนแบบท่าทางการร่ายรำจากเพลงพวกนั้นมาสักสองสามท่าก็พอได้แล้วเจ้าค่ะ เจียงหรวนพยักหน้า อืม ถือเป็นความคิดที่เข้าท่า น้องรองคิดได้รอบคอบจริงๆ เจียงลี่ที่นั่งอยู่ด้านข้างพลันส่งเสียงหัวเราะออกมา ส่วนเจียงตานก็มองเจียงหรวนด้วยสายตาหวาดผวาเช่นเดิม ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ